ลืมกระเป๋าไว้ในร้านกาแฟ
แต่ก็คือ
กลับไปถึงโรงแรมแล้ว ห่างจากนี่7สถานี กลับมาใหม่ กลับมาโอโมเตะซันโดะใหม่
เกิดอะไรขึ้นคะ
กลับไปถึงโรงแรมแล้ว ห่างจากนี่7สถานี กลับมาใหม่ กลับมาโอโมเตะซันโดะใหม่ ลืมกระเป๋าไว้ในร้านกาแฟ
แต่ก็คือยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่
เนี่ยค่ะ ร้านเขาปิดแล้วนะคะ แต่ว่า กระเป๋ายังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนี่แขวนอยู่ แล้วตอนนี้คือยังไงคะ
ก็รอเจ้าของร้านคือคนพนักงานกำลังกลับมาให้รอที่นี่ก่อน
จริงเหรอ
เขากำลังกลับมา
หมายถึงว่าพี่บอยติดต่อไปเหรอหรือว่ายังไง
ก็ DM ไปแล้วก็บอกเขาว่าลืมกระเป๋าไว้ในร้านก็บอกโอเคกำลังกลับมาอีก15 นาทีให้รอ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบไปขอความช่วยเหลือร้านข้างๆอ่ะ
อืม
เขาก็แบบพยายามหาเบอร์หาอะไรให้แบบเข้าเป็น search ในแบบ Google หาเบอร์โทรศัพท์ให้อะไรอย่างเงี้ย ดีใจยังอยู่
เจ้าของร้านข้างๆก็คือหล่อมาก
ต่อมาแบบ
คนนั้น
เหมือนวงอะไรนะ Big Bang
บ๊ายบาย
หน้าตาเหมือนวง Big Bang
ตอนนี้ก็รอไปนะคะ
อ๋อครับ